ครับวันนี้มาอัปเดตมุมมองทางด้านราคาของทองคำนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อ สี่ วันที่แล้วนะครับ ได้มีการอัปเดตไปแล้วก็ ต่อยอดจากเมื่อ สี่ วันที่แล้วนะครับ ราคาได้มีการ break high ขึ้นไปนะครับ ที่ high ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ทะลุ ทะลุ high เก่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเดือน ตุลาคมนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนพอดีเนาะ ทะลุ high ขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่ระดับราคา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้ก็วิเคราะห์ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ โครงสร้างใหญ่ตรงนี้ครับยังเหมือนเดิมนะ เป็น หนึ่ง แล้วก็ สอง เนี่ย ต้องดูว่าจบหรือยัง ถ้า สอง จบตรงนี้ก็กำลังทำสาม ตัวนี้นะครับ สาม ตัวนี้ อ่ะ ผมเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ถ้า สอง จบแล้วนะครับ ก็ทำสาม ตรงนี้นะครับ ถ้า สอง ยังไม่จบ ก็เดี๋ยวจะมีการ ต้องต้องต้องไปไกลกว่านี้นะครับ ถ้า สอง ยังไม่จบก็ ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ หมายความว่าตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ก็ต้องดูว่า B เสร็จหรือยังนะครับ ถ้า B เสร็จแล้วรอ retest ลงมาทำ C นะครับ เพื่อจบ สอง แต่ถ้า B ยังไม่จบก็เดี๋ยวต้องขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะขึ้นลงไปหรืออาจจะย่อลงมาเพื่อทำโครงสร้างภายในให้มันเป็นตัว correction นะครับ อาจจะเป็นตัว large x wave หรืออะไรก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ทีนี้เรามาเข้ากันกรณีที่ สอง จบแล้วนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ครับมองได้ ผมมองได้ สาม แบบนะครับ ก็คือ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัว small x wave นะครับ โดยที่จะเป็นตัว double zigzag นะครับ ตรงนี้จะเป็น A A B C ที่เป็น W นะครับ แล้วก็ X ลงมานะครับ เป็น zigzag แล้วก็ A B C นะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขอคาดเดาว่า ตัว A B แล้วก็ C ที่กำลังทำเนี่ยกำลังจะจบนะครับ เพื่อจบตัว zigzag นี้ พอจบ zigzag นี้นะครับ ก็จะมีการ retest ลงมาเพื่อทำสองนะครับ อ๋อผมลืมบอกไป ตัว small x wave เนี่ยจะเป็นคลื่นหนึ่งของ คลื่นสามใหญ่นี้นะครับ เป็นหนึ่งย่อยของสามใหญ่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่งตรงนี้ นะที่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  y พอดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ retest ลงมาทำสอง แต่ถ้าเกิดว่า retest ลงมาเกินตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ว่า ไอตัวสองใหญ่เนี่ยยังไม่จบนะครับนะก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ตัวสอง สองเนี่ยจะมีตรงนี้แทนนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเข้ากรณีที่สอง สอง สองจบแล้วเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมากลับย้อนกลับมานะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็คือเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แรก ซึ่งเป็นตัวคลื่นหนึ่งของคลื่นสามใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวมี retest ทำสองอันนี้คือแบบแรกนะครับ ที่เป็น small x wave หนึ่งเป็น small x wave แบบที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นสอง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำสามขึ้นไปนะครับ ขึ้นสาม โดยที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองที่เป็นตัวนี้ครับหนึ่ง สองตัวที่ไม่มีวงเล็บเนี่ยครับจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าย่อยของหนึ่งของสามใหญ่ครับก็คือมันจะมีตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของสามอีกทีหนึ่งนะ จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกทีหนึ่งโดยที่ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของหนึ่งย่อยในสาม สามวงเล็บนี้นะครับ อีกอันนี้อีกหนึ่งกรณีนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยกำลังทำหนึ่งคลื่นหนึ่งอยู่เลยกำลังทำคลื่นหนึ่งอยู่เลย อ่า กำลังทำคลื่นหนึ่งอยู่ซึ่งจริงๆมันก็ตรงกับไอไอไอจังหวะเมื่อกี้แต่ว่า ไอตัวเนี้ยครับจริงๆแล้วมันมองได้อีกแบบนึงก็คือโอเคทำหนึ่งทำสอง แล้วทั้งหมดที่กำลังทำขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นสามแต่ว่าเป็นสามที่ขยายมากๆอะครับ อ่ะผมผมเมื่อกี้ผมลืมบอกด้วยแหละอ่ะ ขยายมากๆแบบที่ แบบ hyper super extension อะไรก็ว่าไป สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะประมาณตรงนี้ อาจจะยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้คือสามนะครับ อ่าหนึ่ง สองแล้วก็สามมันจะยาวแบบ หลายเท่าหลายเท่าตัวเลยแล้วก็ retest ขึ้นมาทำสี่แล้วก็ทำห้าแล้วก็จบสามวงเล็บนี้นะครับ อ่าหรือไม่ก็ไอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของตัวหนึ่งในสามย่อยเนี่ยที่ผมกำลังจะบอกวันนี้เมื่อกี้ผมพูดสลับกันด้วยแหละอ่ะ ก็จะถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นย่อยภายในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ แล้วก็ทำหนึ่งเพื่อจบหนึ่งในสามเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการ retest ลงมาทำสองนะครับ อ่านี่กรณีที่สองจบแล้วนะครับกรณีที่สองยังไม่ สองยังไม่จบไอ้สองวงเล็บยังไม่จบตรงเนี้ยเราวิเคราะห์กันว่ามันเป็นโครงสร้าง correction zigzag นะครับหรือไม่ก็เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัว B อ่ะมันควรที่จะเป็นตัว ตัว correction เท่านั้นดังนั้นนะถ้าเกิดว่าเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย จริงๆอ่ะก็ ควรจะเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ของ zigzag ของของตัว B B สีชมพูนี่นะครับอ่ะ แต่ห้ามเกินที่ระดับนี้นะครับห้ามเกินที่ระดับ อ่าสองพันหกสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าเกินระดับนี้หมายความว่า B เนี่ยจะมีความยาวมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ A แบบ internal นะครับซึ่งจะทำให้ผิดกฎของแฟลตนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นว่าโครงสร้างทั้งหมดที่เราวิเคราะห์จะกลับมาที่สองเนี่ยจบแล้วนะครับ อ่ะผมก็ได้อัปเดตไป ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้มาทวนกันใหม่นะครับว่ามีกรณีไหนบ้างนะครับ กรณีใหญ่ๆที่แบ่งก็คือกรณีที่สอง สองวงเล็บนี้จบแล้วกับสองวงเล็บนี้ยังไม่จบนะครับ สองวงเล็บนี้จบแล้วตรงนี้กับสองวงเล็บยังไม่จบนะครับถ้าสองวงเล็บจบแล้วนะครับ โครงสร้างภายในตัวนี้วิเคราะห์ได้สามแบบคือจะมี ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เป็นของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ที่เป็น เป็น import เป็นเป็น motif แรกของตัวคลื่นหนึ่งของคลื่นสามใหญ่ที่กำลังทำนี้ ซึ่งก็จะมีสอง สาม สี่ ห้าต่อถ้าจบก็มี retest ลงมาทำสอง แล้วก็กรณีที่สองก็คือ
เลยนะ
ตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นคลื่นสองนะครับและที่กำลังทำเนี่ยทำสาม
แต่โจกนั่งเอง เย็บมีวัดอย่างไร
แล้วถ้าเป็นสาม ที่เป็นสามย่อยรองลงมาจากดีกรีตรงสามวงเล็บเนี่ยครับสามนี้มีเป็นความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น super extension นะครับ ซึ่งอาจจะ retest ขึ้นไปถึง สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือว่า สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของคลื่นหนึ่งเลยก็เป็นได้ครับ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือ ตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งแล้วก็นับคลื่นภาย
อืม
คลื่นภายในเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งขยายแล้วก็เป็นสามแล้วก็เป็นห้านะครับ
เดี๋ยวนี่พวกสาวกับ อืม
หนึ่งขยายตรงนี้แล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็ห้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ retest ลงมาทำสองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ห้าม retest ลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ กว่าหัว A ตรงนี้ กว่าตัว correction สอง ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า retest ต่ำลงมา เราต้องย้อนกลับไปที่กรณีที่สองวงเล็บเนี่ยยังไม่จบนะครับ
เออ
อ่า สองวงเล็บนี้ยังไม่จบ อ่า ทีนี้สองวงเล็บนี้ยังไม่จบเนี่ยครับ ตัวคลื่น B เนี่ย คลื่น B เนี่ยครับ เป็นได้สองแบบก็คือมันเป็นซิกแซกนะครับ แต่ว่าคลื่นย่อยภายในเนี่ยก็ต้องมาทบทวนกันก็คือซิกแซกเนี่ยจะเป็นห้าสามห้าถูกไหมครับ คือมันต้องเป็นคลื่นสามอ่ะ หรืออาจจะเป็นตัวแฟตก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวตัวซิกแซกเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แรกของซิกแซกเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แรกของ A ของซิกแซกของ B เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ย ถ้ามีการ retest ลงมาทำ B ตัวที่ขึ้นไปทำ C เนี่ย ห้ามเกิน สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกินเมื่อไหร่เนี่ย โครงสร้างที่เราวิเคราะห์ว่าสองยังไม่จบเนี่ย จะย้อนกลับมาที่สองเนี่ยจบแล้ว และที่กำลังทำเนี่ยคือไอ้คลื่นสามนี่แหละ คลื่นสามวงเล็บนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้อีกแบบนึงก็คือ ตอนนี้ก็จะจบแล้ว ตรงนี้เป็น เป็น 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 เป็นซิกแซกเลย เป็นซิกแซกแบบ A B C ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ retest ลงมาเพื่อทำ C นะครับ โดย C เนี่ยจะเป็นคลื่นที่เป็น impulse นะครับ เป็น C เนี่ยเป็น impulse เราสามารถเล่นเทรน เล่นเทรนขาลงได้นะครับ ระยะสั้นนะครับ ทีนี้อันนี้พูดถึงรูปแบบของ Elliott Wave ที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ แล้วก็กรณีที่จะถามว่าเป้ามันจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหนึ่งอ่ะ มันเป็นหนึ่งปกติ แล้วก็สามมันเป็นสามขยายอ่ะ อย่างน้อยนะครับ ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งนะครับ แบบแบบแบบ internal นะครับ ก็นี่อยู่ที่ประมาณนี้เลย สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ บอกไปหลายคลิปนะครับ ก็อยู่ระยะระยะประมาณเดิม เพราะเราวัดแบบเดิมนะฮะ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยขึ้นไปเยอะนะครับ ขึ้นไปเยอะนะ ก็ ก็คุณก็ run trend ยาวๆเลย ทีนี้อีกกรณีเป้า ถ้าเกิดว่ามันเป็นอีกกรณีเป้าที่มันสองยังไม่จบนะครับ แล้วมัน retest ลงมาตรงไหนได้บ้างนะครับ เป้าแรกที่จะลงมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งขึ้นไประดับสูงมากๆเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น เป็นสองอะ ถ้าสองตรงนี้ ถ้า A B C ตรงนี้มันเป็นแฟตที่ B ขึ้นไปสูงมากๆนะครับ เป็นไปได้ว่า C เนี่ยจะไม่เกินหัว A อันนั้นคือกรณีแรกนะครับ ไม่เกินหัว A เราก็ต้องดูว่าตัว demand zone มีตรงไหนบ้าง เราก็วัดนะครับ ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะลงมาตรงนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่า C เนี่ยมันเลยหัว A มานะครับ ก็เราก็รอรับได้เลยมีตรงนี้ครับ โซนนี้ โซน หนึ่งพันยี่สิบหก นี้ มีโซน หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็โซนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ห้ามเกินตรงนี้ ถ้าเกินตรงนี้ก็หมายความว่า ไอ้ที่เราวิเคราะห์โครงสร้างใหญ่เนี่ยผิดนะครับ เราต้องวิเคราะห์ใหม่อีก อ่า เราต้องมาแก้ใหม่อีก ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือกรณีที่สองยังไม่จบ ถ้าเกิดว่า สอง จบแล้วนะครับ สอง สองวงเล็บนะ ถ้า สอง วงเล็บจบแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้กำลังทำคลื่นหนึ่งนะครับคลื่น impulse แรกของตัวคลื่นสามนะครับ ของหนึ่ง สาม สี่ ห้านะ จะลงมาตรงไหนได้บ้างนะครับ เราก็ต้องมาดูตัว demand zone นะครับ ว่าลงมาตรงไหนเทียบกับตัว ฟิโบนัชชีนะครับ แต่จริงๆเราควรจะดูตัว demand zone มากกว่า เพราะว่าคลื่นคลื่นคลื่นมันยังไม่จบนะฮะ คลื่นย่อยมันยังไม่จบ เพราะคลื่นยังยังไม่จบเนี่ยเรานับไม่ได้ เราไม่สามารถวัดเป้าได้อะที่เรามาดูตัว demand zone เนี่ยมันมีแถวนี้ครับหนึ่งพันเก้าสิบสาม มีแถวนี้อีกอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีตรงนี้อีก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ห้ามเกินตรงนี้นะครับ ถ้าเกินตรงนี้เราต้องย้อนกลับไปกรณีที่สองวงเล็บยังไม่จบทันทีครับ ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขอดูอีกสักนิดนึงนะครับ อ่าณณตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้อ่ากราฟเนี่ยทีแรกเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ ตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมตอนแรกผมคาดว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิด divergence นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังยัง divergence อยู่นะครับ เราต้องมาดูว่ามันเคลียร์ divergence ไหมนะครับ ถ้ามันเกิด convergence เป็นไปได้ว่ากราฟเดี๋ยวอาจจะมีการย่อตัวลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นอัปเดตของทองคำนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ผมเป็นเพียงการศึกษา Elliott Wave แล้วก็มาแสดงให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับ สวัสดีครับ